สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์สูตรอาหารยิวอาหรับนะคะ แต่เราจะใช้วัตถุดิบหลักตัวหนึ่งที่มาจากรัสเซียไซบีเรียนั่นก็คือเมล็ดสนไซบีเรียกันนะคะ เมนูนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่าฮุมมุสนะคะ เป็นเมนูสุขภาพจานหนึ่งที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายรักสุขภาพต้องไม่พลาดเมนูนี้แน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบตัวแรกก็คือถั่วลูกไก่ต้มสุกดีนะคะ เอาเปลือกออกหรือจะใช้แบบกระป๋องก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เมล็ดสนไซบีเรียคั่วสุกนะคะ จะทำให้รสชาติมันหอมอร่อยค่ะ จากนั้นก็จะมีกระเทียมสับค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มี ยี่หร่าบดนะคะ ยี่หร่าห้ามพลาดใส่นะคะ จะทำให้ฮุมมุสของเราหอมมากค่ะ นอกนั้นก็จะมีน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่เยอะๆเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ หรือจะใส่เป็นน้ำแข็งแล้วก็เอาไปทุบก็ได้ อันนี้เป็นซอสทาครีนี่หรือว่าซอสงาขาวบดกับ น้ำมันมะกอกนะคะ ซื้อแบบ สำเร็จรูปก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็จะมีเครื่องเทศตามชอบ อย่างเช่นมีพริกไทยนะคะ มี อันนี้เป็นผงปาปริก้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เป็นพริกป่นนะคะ แบบเผ็ดแล้วก็ บดละเอียดนะคะ จากนั้นก็นำไป ปั่นให้วัตถุดิบทุกอย่าง ละเอียดเนียนจนเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อเมล็ดสนไซบีเรียคุณภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ Lazada ไว้ที่คอมเมนต์ไว้ให้นะคะ เมื่อทุกอย่าง ละเอียดเนียนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเทฮุมมุสที่ได้นะคะ ลงไปในถ้วยแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ช้อนนะคะ วาดให้มันเป็นวงกลมหอยขมแบบนี้นะคะ จะได้สวยงามค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะนำไปตกแต่งนิดนึงโดยการเอาผงปาปริก้าโรยลงบนหน้าฮุมมุสนะคะ มีผักพาสเล่สับนะคะโรยลงไปให้สวยงามค่ะเพื่อนๆ นอกจากนั้นนะคะก็ ราดน้ำมันมะกอกลงไปบนหน้าอีกรอบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ น้ำมันมะกอกนะคะมี คุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพื่อนๆใส่เยอะเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ โรยเมล็ดสนคั่วนะคะ ลงไปตกแต่งให้สวยงามอีกรอบค่ะ เมล็ดสนไซบีเรียนะคะ นอกจากคุณภาพดีมันอร่อยแล้วนะคะ ยังเป็นเมล็ดสนที่เป็นออร์แกนิกอย่างแท้จริงเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเก็บเกี่ยวมาจากป่าลึกในไซบีเรียค่ะ แถมสรรพคุณทางอาหารและยาก็หลากหลายค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่น เมล็ดสนประกอบไปด้วยวิตามินนะคะ หลายตัวเลยค่ะ แล้วยังช่วยให้ชะลอความชรา กระตุ้นภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเป็นต้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ซื้อได้นะคะ ส่วนฮุมมุสของเราถ้าเสร็จแล้วเราก็นำไปเสิร์ฟคู่กับ พวกผักต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมปังอบกรอบหรือว่าขนมปังแท่งนะคะ จะเข้ากันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ